ครับเพิ่งถึงบ้านนะครับ เราจะมาแกะกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากากทศกัณฐ์ครึ่งหน้าครับ เป็น handmade เขาทำเองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ร้านไว้นะครับ ถ้าใคร อยากจะได้นะครับ ผมจะ ทิ้งร้านไว้จะมีใน Lazada แล้วก็มีในเฟซนะครับ ถ้าจ่ายปลายทางก็ Lazada นะครับ ถ้าในเฟซก็ จ่ายแบบพวกโอนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้า Lazada ก็จ่ายพวกปลายทางอะไรแบบนี้ครับครับผมเดี๋ยวผมจะเบลอไว้นะ อันนี้ไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ ผมลืมบอกว่า ของมาส่งไวมากๆครับ สั่งแค่ วันเดียวพรุ่งนี้ก็มาเลยครับ นี่นะครับ แกะออกมานะครับ นี่ครับเขาแถมมากับ เชือกนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเชือกที่ไว้ห้อยกับ หน้ากากนะครับ นี่ครับ แล้วเรามาดู ของในกันนะครับ นี่ครับ ซีลอย่างนี้นะครับอะไรการกระแทกด้วยนะครับ ว้าว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน นี่นะครับ เป็นหน้ายักษ์นะครับ นี่ครับ เป็นหน้ายักษ์แบบทศกัณฐ์เลยนะครับ ผมนี่ เป็นหน้าดำนะครับ เอาขอแกะป๊อปแป๊ะก่อน โอ้โห นี่นะครับ ชอบมากๆเลย ไม่ใช่ละ ครับ เราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ 1 2 3ว้าว โอ้โห สวยนะครับเนี่ย สวยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดข้างบนก่อน ว้าว ของข้างในครับ ดูนะครับ เป็น handmade นะครับเนี่ย เป็น handmade นะครับ ทำกับมือนะครับ ไหนขอดูนะครับ โอ้โห โอ้โห ถึงว่าสวยนะครับเนี่ย handmade ทำกับมือถึงว่าสวยนะครับเนี่ย โอ้โห ทำด้วยมือนะครับเนี่ย สวยจริงๆครับ ครับผม เรา ถ้าใครอยากได้นะครับ ผมจะ แจกลิงก์ไว้เลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวเขียนชื่อร้านไว้เลยนะครับ อุ้ยสวยจริงครับเนี่ย โอ้โห ทำมือนะครับเนี่ย โอ้โห ตัดไปนะครับ โอ้โห สวยมากๆ ทำ handmade ด้วยมือนะครับ อะไรมันจะดีขนาดนี้ อุ้ย เขี้ยวนี่ทำแบบยังไงผมยังจะสงสัยอยู่นะครับ ว้าว สวยมากๆเลยครับ สนับสนุนนะครับ ครับผม สนับสนุนนะครับ สนับสนุนของไทยนะครับ ของ handmade นะครับ สนับสนุนนะครับ สนับสนุนนะครับ ครับผม แล้วเราไปใส่ให้ดูนะครับผม แล้วว่ามันเป็นไง มารีวิวการใส่ให้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น แบบเขาแถมมาให้ที่แถมมาให้ตอนแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบห้อยคอได้นะครับ นี่นะครับ เป็นลายนี้นะครับ น่าจะไม่ซ้ำกันนะครับผม ที่ใส่นี่ก็ปรับได้นะครับ ปรับขนาดได้นะครับ นี่ครับผม ปรับขนาดได้ แล้วเราใส่นะครับผม ก็ใส่คล้องไปเหมือนแมสปกติเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปนะครับ หายใจสะดวกนะครับผม นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบรูโป่งนี้นะครับ นะฮะเราแอคท่าทำแบบทศกัณฐ์ก็เป็นโหดๆหน่อยนะครับผมเราหันให้ดูนะครับผม นะครับสะบัดก็ไม่หลุดนะครับผมอันนี้ปรับได้นะครับผมปรับได้โอ้โหนี่ผมบอกหรือยังไม่รู้นะลองใส่กับแว่นดูนะฮะ อันนี้เป็นแว่นสายตาหมดนะ นะครับผม ทำหน้าแบบโหดๆหน่อยแบบเหมือนทศกัณฐ์หน่อยยังไงนะฮะเขี้ยวนี้ก็ถือว่าทำสวยนะครับอันนี้เป็นแบบทำมือนะครับผมทำมือถือว่าสวยมากเลยนะครับผม ใครอยากได้นะครับผมก็ เผื่อใครดูใน TikTok หรืออะไรในนี้นะครับผมผมก็จะ ขึ้นไว้ให้นะครับผมอันนี้เป็น Facebook อันนี้ก็เป็น Lazada นะครับผม ขึ้นไว้ให้นะครับผมถ้าใครดูใน YouTube ก็จะเป็นผมจะแจกลิงก์ไว้ข้างล่างครับ Facebook แล้วก็ Lazada นะครับผมถ้าใครอยากสั่งทำนะผมก็เป็นจ่ายแบบเป็นโอนนะถ้าสั่งทำจ่ายโอนนะถ้าแบบนี้ก็จ่ายปลายทางนะผม สวยนะครับไม่ได้มีทศกัณฐ์อย่างเดียวนะครับก็จะมีพวก ครุฑมี หนุมานมีอะไรเยอะเลยนะครับผม